สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมทนายกริช ศรีพนม จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วจ้านะครับวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย วันจันทร์ที่ 13 มีนาคมนะครับ 2556 นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์แรกนะครับ คดีเยอะมากครับวันนี้ <coughs> ก็เลยมีเรื่องตลกร้ายอีกแล้วนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับงานกฎหมายของผมนี่แหละครับ คือวันนี้นะครับเอากันเลยเนาะอ๋อก่อนไปฟังนะครับ ก่อนไปฟังนะครับ เพื่อนๆนะครับ รบกวนนะครับ เพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับนะครับผม ทีนี้ประเด็นก็คือวันนี้มันมีเรื่องตลก มันตลกสำหรับผมนะครับ แต่มันไม่ตลกสำหรับลูกความเลยผมบอกเลยนะครับ วันนี้ผมบอกเลย ลูกความผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมโทรไปบอกเนี่ย ไม่รู้เป็นลมหรือเปล่านะครับ <laughs> เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟังผมจะเล่าให้ฟัง คือวันนี้นะครับ ผมมีพิจารณาคดีทั้งหมด 3 คดีนะครับ ก็คือคดีแรกก็คือเป็นคดีพอพานตืดตืดทับ65นะครับ ของศาลจังหวัดชลบุรี อันนี้ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าเป็นนัดแถลงขอเลื่อนคดีเฉยๆ ผมก็เลยให้ลูกความไปเองนะครับ ก็โอเคเรียบร้อยแล้วล่ะ ตั้งแต่เช้า หลังจากนั้นครับ เพื่อนๆครับกระหน่ำโทรไม่รู้คนลูกความมาจากไหนครับ โทรตั้งแต่ 10โมงเช้าจนเที่ยงครับ ผมคุยจนหมดเสียงเลยนะครับ คนนั้นก็โทรคนนี้ก็โทรเดี๋ยวโทรมาถามคนโทรมาถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ผมก็ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทีนี้ก็แล้วไปละเราก็เตรียมตัวนะครับ เพราะช่วงบ่ายผมมีคดีที่ศาลจังหวัดชัยภูมิอีก2คดีนะครับ ตอนแรกเป็นคดีของอาญานะครับ เป็นคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับ ตามมาตรา300นะครับเป็นนัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับ นัดคุ้มครองสิทธิ์คืออะไรครับเพื่อนๆนัดคุ้มครองสิทธิ์ก็คือเป็นนัดที่ศาลนะครับ จะนัดให้จำเลยนะครับ ผู้กระทำความผิดมา แล้วก็จะมาแจ้งสิทธิ์นะครับ ตามกฎหมายว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะให้การยังไงก็ได้นะ จะรับสารภาพหรือจะปฏิเสธก็ได้นะ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีทนายนะ คุณจะให้การ ถ้าคุณให้การรับสารภาพมันจะเป็นผลดีอย่างนี้นะ แล้วศาลก็นัดผู้เสียหายมาด้วยนะครับศาลก็นัดผู้เสียหายมาด้วย ปรากฏว่าคดีนี้โชคดีนะครับที่สามารถตกลงกันได้นะครับ ที่สามารถตกลงกันได้เบื้องต้นเนี่ยตัวจำเลยเขาก็รับสารภาพแหละครับ แล้วก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายไปเป็นเงินจำนวนหนึ่งแหละก็ถือว่าพอใจทั้งสองฝ่ายสำหรับผมนะครับ ในฐานะทนายของผู้เสียหายนะครับ ก็ยินดีกับทางผู้เสียหายด้วย เพราะว่า บางครั้งนะครับ การที่เราจะกดดันจนมากเกินไปนะครับ บางครั้งมันก็ไม่เป็นผลดีกับคดีนะครับผมก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับ แต่สุดท้ายโอเคละเขาตกลงกันได้ แต่ที่มันตลกคือเรื่องนี้ครับ ที่มันตลกคือเรื่องนี้นะครับ เป็นคดีอาญาครับ เป็นคดีลักทรัพย์ ยักยอกฉ้อโกงนะครับ ฟ้องมาสามข้อหาเลย ลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกง เป็นจำเลยสองคนนะครับ ลูกความผมเป็นทนายจำเลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ค่อยรอดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ทนายจำเลยนะครับ ก็พอเป็นทนายจำเลยเนาะ ก็นัดนี้เป็นนัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษานะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมให้ความรู้เพื่อนๆอย่างนี้ ในคดีอาญานะครับ ที่ราษฎรฟ้องกันเอง หมายถึงว่าคนทั่วไปฟ้องกันเอง ไม่ใช่ตำรวจฟ้องนะครับ โดยหลักแล้วศาลจะต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องซะก่อนนะครับ ไต่สวนมูลฟ้องซะก่อน พอไต่สวนมูลฟ้องเสร็จนะครับ ศาลก็จะนัดอ่านคำพิพากษานะครับ ในกรณีนี้เป็นแบบนี้แหละครับ ก็คือคดีเนี้ยคือโจทก์น่ะเขาฟ้องลูกความผมทั้งสองคนเนี่ยเป็นคดีอาญาเป็นคดีลักทรัพย์นี่แหละครับ แต่ผมสังเกตได้จากตัวคำฟ้องนะครับ ว่าตัวคำฟ้องค่อนข้างมีข้อบกพร่องเยอะนะครับ มีข้อบกพร่องเยอะพูดง่ายๆถ้าผมเป็นทนายโจทก์อะผมไม่ฟ้องอย่างเงี้ยอะผมจะฟ้องอย่างอื่นนะครับ ผมจะฟ้องอย่างอื่น ผมจะไม่ฟ้องแบบนี้นะครับ พอเราเห็นดังนั้นเนี่ย เราพูดตรงๆอะก็ค่อนข้างมั่นใจอะครับ ว่าคดีนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ น่าจะเอาอยู่ก็เลยคุยกับจำเลยไปนะครับ ว่าพี่คิดค่าทนายเท่านี้นะครับ เราไหวไหมลูกความคือลูกความคนนี้ครับผมรู้จักน้องเขาอยู่แล้วนะครับผมจะรู้ background เขาอยู่แล้วอะเขาไหวไม่ไหว ผมก็เลยว่างั้นถ้าไม่ไหวน้องก็ผ่อนมาก็แล้วกันนะครับ ก็ผ่อนมาก็แล้วกันเขาก็ผ่อนมาจำนวนหนึ่งนะครับก็ไม่ได้มากนะครับก็ไม่ได้มาก แต่ว่าอ่ะด้วยความที่เรามุ่งเน้นไปที่งานมากกว่าเงินนะครับ เราเป็นทนายมืออาชีพนะครับ เราไม่ใช่มีอาชีพเป็นทนายอย่างเดียว เราเป็นทนายมืออาชีพเนาะเราก็มุ่งเน้นไปที่ตัวงานอ่ะเงินทองก็ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงเราก็ช่วยเหลือกันไปก็ถือว่าช่วยเหลือครับ สรุปโอเคไต่สวนมูลฟ้องกันมาเรียบร้อยจนถึงวันนัดอ่าน วันนี้ครับผมเดินขึ้นไปที่ศาลจังหวัดชัยภูมินะครับ เจอเป็นบัลลังก์หนึ่งนะครับบัลลังก์หนึ่งชั้นสามอ่ะชั้นสามเป็นบัลลังก์หนึ่งนี่แหละครับ ผมก็เดินเข้าไปเจอเจ้าหน้าที่ด้วยความที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว ผมก็ยกมือสวัสดีครับ พี่ครับ คดีนี้นัดอ่านคำพิพากษานะครับเฮ้ยคดีไหนทนายเขาก็เปิดให้ดู ใช่คดีนี้ไหมใช่คดีนี้ไหมผมก็บอกเขาก็เปิดรายงานให้ผมดูนะครับ ในรายงานอ่ะ มันเขียนว่า ให้ยกฟ้องจำเลยที่2นะครับส่วนจำเลยที่1อ่ะให้รับฟ้องไว้นะครับแล้วก็นัดอีกทีวันที่8พฤษภาคม2566ผมก็นึกอ๋อก็ลูกความเราก็มี2คนแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจำเลยที่2น่าจะยกแน่ส่วนจำเลยที่1ไม่น่ารอดวะผมก็เลยเข้าใจว่านะครับ <laughs> เข้าใจว่าไอ้รายงานที่เจ้าหน้าที่เปิดให้ผมดูเนี่ย เป็นรายงานในคดีผมอ่ะผมก็อ่ะแล้วไปละแล้วไปละ ผมก็ยังสงสัยอยู่นะศาลนัดอ่านคำพิพากษาบ่ายทำไมเจ้าหน้าที่บอกอ่านไปแล้ววะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าอ่านแล้วก็แล้วไปผมก็เลยไปนั่งรอ เพราะมีอีกคดีหนึ่งอะครับที่มี2คดีอะมันบังเอิญมันเป็นบัลลังก์เดียวกันผมก็เลยนั่งรอทำอีกคดีหนึ่ง สักพักพอนั่งรอไปอีกสักพักหนึ่งครับปรากฏว่าผู้พิพากษาก็เรียกว่าคดีนายนี้มีใครมาไหม มีครับผมเป็นทนายจำเลยครับท่านแต่ในใจเราอะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าไหนว่าอ่านไปแล้ววะ ผมก็เลยเดิน ทนายผมก็เลยเดินไปที่หน้าบัลลังก์ครับทนายครับ ศาลพิพากษายกฟ้องนะครับอ๋อครับท่าน ยกฟ้องจำเลยที่2ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ยกฟ้องทั้งสองคนนะ ผมก็เลยงงผมก็เลยมานั่งคิดได้อ๋อ ที่ผมไปอ่านรายงานกระบวนพิจารณาในคอมน่ะมันเป็นอีกคดีนึง แต่ที่ตลกก็คืออะไรครับหลังจากที่ผมไปอ่านรายงานกระบวนพิจารณาครั้งแรกน่ะ ผมก็รู้สึกเฟลนิดนึงอ่ะเสียใจแต่ว่าเพราะว่าทำงานไม่สำเร็จนะครับก็คือศาลยกฟ้องแค่คนเดียวเหลืออีกคนนึงผมก็เลยโทรไปบอกลูกความว่า คุณศาลพิพากษายกฟ้องจำเลยที่2นะซึ่งเป็นสามีของคุณแต่ว่าตัวคุณน่ะไม่รอดศาลยังรับฟ้องอยู่ยังไงเสียใจด้วยนะครับก็นัดแนะเรียบร้อย พอผมรู้อย่างเงี้ยครับผมก็เลยโทรกลับไปหาลูกความผมอีกรอบหนึ่งนะครับโทรกลับไปหาลูกความผมอีกรอบหนึ่งผมบอกว่ามีข่าวดีกับข่าวร้ายอยากฟังข่าวไหนก่อน เขาก็บอก พี่ทนายมีอะไรอีกเหรอคะเมื่อเช้ายังร้ายไม่พอเหรอคะ <laughs> อย่างนี้ผมก็เลยบอกว่า ข่าวร้ายก็คือที่พี่เล่าไปให้ฟังแหละเมื่อเช้าแต่ข่าวดีก็คือพี่จะบอกว่าพี่ดูผิด <laughs> มันเป็นคนละคดีกันปรากฏว่าศาลนะครับยกฟ้องจำเลยทั้งสองคนซึ่งเป็นลูกความของผมนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ตัดสิทธิ์นะครับที่ทนายโจทก์เขาจะอุทธรณ์นะครับ ไม่ตัดสิทธิ์นะจ๊ะอย่าคิดว่าตัวเองรอดแล้วนะครับ แต่ก็ดีใจครับอย่างน้อยยกแรกเราก็ชนะนะครับยกแรกเราชนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับ กังวลเรื่องอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าคดีเนี้ยมันยังเดินไปต่อเนี่ย โอกาสที่เขาจะผ่อนจ่ายค่าทนายจนครบเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงนะครับทีนี้พอคดีจบเนี่ย ผมนะครับต้องเริ่มหนักใจแล้วครับว่าพอคดีจบแล้วอะลูกความผมอะมันจะผ่อนค่าทนายผมไหม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับเอาชนะเป็นพออะเรื่องเงินทองช่างหัวมัน นะครับ เออ ชนะก็โอเคแล้วอะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็มันเป็นเรื่องตลกตลกร้ายสำหรับผมนะครับ ตอนแรกไม่รู้ลูกความหัวใจวายไปแล้วหรือยังแต่ยังไงก็ต้องขออภัยลูกความนะครับ ที่ผมตรวจสอบไม่ดี แล้วยังไงเจอกันนะจ้าวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม